เป็นปกติวิสัยเสมอต้นเสมอปลายเพื่อคนน่านกับสันติภาพอินทรพัฒน์ มี ผู้ใหญ่บ้าน กับ สอบต ของเมืองตรัง มายื่นหนังสือกรณีพื้นที่มันทับซ้อน
ห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที ตามที่นายไพโรจน์ กันฟัน เสวียน หน่อแก้ว ผู้ใหญ่บ้านสปต.บ้านสบยาวเดินทางมาจากบ้านสบยาว หมู่เจ็ด ตำบลเมืองจัง อำเภอภูเพียง จังหวัดน่าน มาพบประธานมูลนิธิสันติภาพ เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายนที่ผ่านมา เพื่อให้ช่วยเหลือในกรณีประกาศกระทรวงมหาดไทยเรื่องกำหนดเขตตำบลในท้องที่ทำให้พื้นที่บ้านสบยาวหมู่เจ็ดไปทับซ้อนอยู่ในเขตปกครองของตำบลบ่อ อำเภอเมืองจังหวัดน่าน วันนี้ได้นำคณะผู้ร้องไปพบนายอำเภอเพื่อดำเนินการแก้ไขต่อไป ปัญหาท้องถิ่นได้ยุติถือเป็นหน้าที่
นี่คือหมู่บ้านสุยาวแต่ว่า ถ้าประกาศจริงๆ ของอบตเมืองจังอยู่แค่นี้ครับตัวนี้ครับคือเขตรับผิดชอบของตำบลเมืองจังแต่นี่คือของเขตตำบลบ่อ
ชี้ชัดว่าจะเอาแนวเขตไหนเป็นแนวแบ่งเขตเนี่ย ก็จะต้องเป็นคณะกรรมการระดับจังหวัดก็มีหนังสือแต่งตั้งคณะทำงาน คณะทำงานที่จะไป พูดคุยไปเดินเขตเนี่ยว่าจะเอาเส้นไหน
เมื่อรับเรื่องได้ตรวจสอบข้อเท็จจริง มีปัญหาทับซ้อนในพื้นที่ จึงได้ประสานส่วนราชการที่เกี่ยวข้องเพื่อแก้ปัญหาต่อไป ทุกเรื่องมีคำตอบให้เสมอ อีกหลากหลายภารกิจที่ได้สนับสนุนพี่น้องประชาชนและองค์กรต่างๆด้วยความเต็มใจยิ่งเพื่อมุ่งหวังในการพัฒนาให้ดียิ่งขึ้นจากใจสันติภาพอินทรพัฒน์สมาชิกวุฒิสภาปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ถึงปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า และประธานมูลนิธิสันติภาพ